น้ำตกถ้ำเสือ น้ำกำลังแดง อันตรายเมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกนะก็เลยน้ำก็เลยสิเป็นขุ่น
แม่นน้ำแดงครับ
ๆน้ำจากภูเขา
แม่น
ไหลลงมา ลุกขึ้นมาให้
ถ้าน้ำแดงๆแบบนี้นี่มีคำเตือน หรือว่าอาจจะเป็นที่รู้กันว่า
น้ำ
บ่ต้องข้ามไปฟังพุ่น
น้ำป่าไหลหลาก
แม่น
น้ำป่าอาจจะไหลหลาก
บ่บ่บ่ต้องข้ามบ่ต้องข้ามไปฟังพุ่นครับให้หาฟังที่เฮาอยู่นี่ล่ะ
คันอยู่ คันอยู่ฟังพุ่นก็บ่ต้องมาฟังพี่
<laughs> เพราะว่าอาจจะข้ามกลับมาฟังเก่าบ่ได้
แม่น
นี่หลายๆท่านอาจจะรู้ดีครับ
นี่น้ำตกถ้ำเสือ
นี่คือน้ำตกถ้ำเสือ
อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ พวกเคยเห็นนี่แหละ
แม่น
น้ำก็คุณเป็นตาย่านอยู่ สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาเข้าป่าบ้านจรัสอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะเด้อ มาตามคำลำลือ ตามคำซาว่าเฮ็ดออก แต่มาหาก็พอแล้วค่ะเฮ็ดปวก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 ทางนี้ฝนตกดีดี
อ่ะไป
มากระตะเพงสายหลอกก็อย่าอาจใจ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผมไปลุยกันเลยวันที่เท่าใดฮื้อมื้อนี้แหม
บ่ฮู้ดอก
บ่ฮู้คือกันจำบ่ได้
เดือนพฤศจิกาอัน ตะเพ่งเราเคยมาเฮาต้องมาก็ตะเพ่งเพราะว่าเรามาตั้งแต่เราบ่ทันทำคลิปก็อย่าอาจ นี่เฮ็ดปวกนี่นี่นี่
เนาะ เอา หมานแรกแหกหมานครับ
นะโอ้ยเราผ่าหมานเลยนี่
แม่นแต่เพ่งผ้าหมานนิดนี่พี่น้อง
มาทางโซนอีหยังน้ำตกถ้ำเสือเขาว่า
แม่น
บ้านจรัส เขาเจอ
บ้านจรัสครับบ้านจรัส ก็ได้ยินข่าวมาว่าคนเต็มป่าแหละพี่น้องวัง สี่หามือมานี่
ได้ยินข่าวเรื่อยอยู่แต่ว่าถ้าเจอยัง
ครับ บ่ได้มาครับ
หาเห็ดไข่ก็หูอยู่ก็รอจังหวะค่ะบ่แม่นว่าอันนี้
แม่น มันก็เว้าก็เว้าเนาะก็มันมันเดินทางไกล
รอจังหวะรอจังหวะ
แม่นเดินทางไกลนี่ต้นทุนสูงเด้พี่น้อง บ่แม่นเล่นๆเด้ครับ
นี่โอ้เห็ดปวกน้ำแกงเลยนี่
แม่น
เห็ดปวกข้าวดอ อุ้ย เดือนพฤศจิกา ฮ่าเป็นไปได้จังใด
เฮ้อ
อาจสิไป หอเฮือนทำอยู่เด้อนี่
แม่นคลิปนี้ก็สิได้ปล่อยซ่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
มันติ
แจ้งไว้ก่อนครับ
แม่ มันติเก่าเลยมั้ง เดินทางไกล
เก้าหรือสิบบุแล้ว
ประมาณ
สิบแม่นแล้ว เก้าหรือสิบหรือตะเพ่ง
เก้าเก้า
เก้าเก้าเก้าครับวันที่เก้า
เก่า พฤศจิกาหกหก
อ้าวใกล้ลอยกระทงแล้วครับพี่น้อง
โอ้ยอีกตั้งหลายมือ
นะ
มันเป็นหากใหม่หากอันนี้หากแง่แง่เอาหยากแน่
เนาะ อ่ะ ไปตามรุ่นกันต่อครับ
ออกเป็นใหญ่ๆ เด้อ
ครับ
น้ำสิย่อยได้
ฝนตกเด้พี่น้องฝนตกครับ
อืมเห็ด ลวกๆนี่มันเป็น จังสีว่านี่ อ่า เป็นไปได้จะไร ก็เป็นไปแล้ว
เนาะ
โอ้
อุ้ยดอกนึงเนาะจ้ะ
เวกเวกอ้าย
เอาเลยเอาเลย
เอ้ย เห็ดปวกข้าวดอ พี่ตึง นี่นะหากใหม่ หากใหม่ไง
เอาอย่างจักหน้อยครับพี่น้องเพราะว่ารากฝอยต้นไม้เพิ่นหลาย บ่บ่คือจังป่าแถวบ้านเฮา
ห่างกัดคือบ้านเฮาแท้
<laughs>
หาหมู
ห่างก็เอาห่างละ
หาหมูต่อไป
เห็ดผึ้งแดงครับผม ดอกกำลังเป็นตุ๊กตาเลยกำลังงามครับ
เห็ดปวกมันอันนี้
นี่ครับ
นั่นเด้เห็ดเผิงแดงน่ะ
หมู่ หมู่เดียวกันเด้อพี่น้อง
อืมมันหาดไปตัวนี้มันหน่อยนี่เด้
น้อยหลายสิก็บ่เอาดอกนะ
โอ้ย บ่เอาตัวนี้ เห็ดเผิงแดงเบิ่งเบิ่ง นี่เห็ดเผิงหวาน
นี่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 เพิงแดง
อันนี้เห็นแล้ว
หัว
อันนี้เห็นแล้ว
ไป
นั่น พูนหาดไปผู้หาดนั่นไปถึง
นะไปนั่นไปนั่นไป
ห่างห่าง เอา อย่างนั้นเห็ดปวก โอ้ยานบ่หอดเหือนนี่ได้ดอก
แม่นพ่อกระเทือนใส่เสียม ตามจริงดึงเอาเลยได้บ่
บ่ได้บ่ได้มันติดหักใหม่
นะ
มันติดหักปล่อย เด้อสิดึงให้เบิ่ง มันนั่น
ว่าบ่ได้อีดี
มันก็สิขาดแบบอันนี้เลย
อืม
นี่ ทางอุบลเขาก็ออกอยู่ได้
อ๋อ
ออกมูละย้อมละแย้มคือกัน
แม่น แม่นแท้แม่นแท้ช่วงนี้นี่คืออิหยังเหรอ
แสดงว่า อีหยังครบดาก
หมดลิ้นบ่
สงสัยอยู่น้ำ งาใหม่ โอ้ย แม่นแท้ช่วงนี้อีหยัง
แม่นแท้ช่วงนี้เห็ดปวกออกภาคตะวันตก กับภาคใต้
คราม เบิ่งขาเสียนี่บ่ ขาโกนอีดี
กาโกนแล้ว
โอ้ไปแกงกินเองเลยดอกมัน
ปัญหาของเห็ดเผิงแดงข้ามนี่ขาเพิ่นมักสิกวงไว้พี่น้อง
กวางไหวนานี่
แม่น
บ่คือวังเฮาเก็บบางหัน
เอาง่ายๆแม่งกินไว้อะ เอาขาขึ้นมามึงดอกจังซี่ขนาดนี้ดอกตูมหน่อยดินี่ นี่เห็นบ่เริ่มแล้ว
กำลัง
แดงคราม
ดอกบาน อู้
นี่ได้ดอกนี้บ่เอาติ
โอ้ย เนาะ
เออเอาเนี่ยอุ้ยเผิงหวานตัวนี้
โอ้
โอ้ยบ่ได้อันนี้ดอกใหญ่เพิ่นครับดอกบานใหญ่
อุ้ย เออ
บ่เรื่องแซ่บแซ่บแห้งอีหลีพี่น้อง
ปั๊บปั๊บเห็ดผึ้งเขาดง
ปั๊บเห็ดผึ้งเขาดงหรือว่าเห็ดผึ้งหอม
อันนี้เห็ดหอม
นี่เห็ดหอมครับ เฮาก็เอิ้นตามคนในพื้นที่เพิ่นเอิ้นครับพี่น้อง นี่ทางอุบลเพิ่นอาจสิเอิ้นว่าเขาดง แต่ว่าฝั่งทางจรัสนี่เพิ่นเอิ้นเขา
อันนี้หอม
เห็ดหอม
ปูดอกไง
ที่สุดของความแซ่บ
ปาด
แม่นแท้เอาไปตำ
ตกใจเบิด
หอมหวาน พูน
นะ
ได้บ่
ดอกเขา
บ่ได้
ไม่ได้
เปื่อยแล้ว ผึ้งหวานครับ ผึ้งแดงครับ
แดงคราม อืมตัน
เออนี่ตันจังซี่นี่ดี
เป็นจุ่ม
อู้เป็นจุ่มอยู่พี่น้องเอาได้สองดอกครับ
หางหน่อย
ดอกอื่นเพิ่นยังน้อยอยู่
เอาไว้เนาะ
นี่ครับข้อเสียของเห็ดผึ้งแดงข้ามกับแบบนี้แหละพี่น้อง เพิ่นมักสิถือบ่งจอไว้แต่ว่าแบบนี้นี่มาตรฐานนี่
กันบ่ฝ่ายกับทหารเดี๋ยวนี้
เบิ่งก่อน
ฝ่ายฝ่าย ฝ่ายบ้าน นี่ดอก ฝ่ายฝ่ายโอ้นี่ขาลายเลือด
ใส่เราใส่
ใส่โม เยอะขวน
อุ้ยเห็ดเผิงขาลาย
สิ่งที่ตามหา
นี่ครับสิ่งที่ตามหาและอยากได้ที่สุดนะตอนนี้
มันแม่โปมันบ่เนาะ เอาไปแล้ว เคลียร์ไปเดี๋ยว
มาสิครับ
หมดแล้วเห็นอะไรคะ
ดอกบักใหญ่เลย
โอ้ย
ขาลายครับ
<laughs> ต้องว่าพ่อพ่อมาปลานี่
แมน
โอ้ยนี่ได้ดอกตูม
เอา นะ
อืม โอ้
อุ้ยดอกตุ้ม
<laughs>
ดอกตุ้มพี่น้อง นี่นี่นี่ครับนี่
ดอกหนึ่งเท่า อืม
นี่ครับของเสียบเลยพี่น้องกรุบกรุบ
อืม ปาด
อุ๊ยเมียงอะ
ขาเสาะแล้วนี่
นะ
อืมแต่บ่เป็นหยัง
แต่ว่าบ่เป็นหยังครับได้คือเก่า ป๊าดผู้ใดมาสุมไฟแถวนี้
พูด สุดยอดเลยอย่าอย่าอยู่โดน
<laughs> อย่ากันยุ่งครับพี่น้อง
บ่นี่ก็บ่ได้ตั้งแต่ฝนตก
แม่นบ่นี่โอ้อันนี้บ่แม่นอ่ะอันนี้เห็ดหน้าแลน้อยซื่อๆเอาครับ
ได้อยู่
สวยๆ
เขียว
เห็ดกอเขียวครับบ่แม่นไข่เด้อพี่น้องบ่แม่นเห็ดไข่เขียวครับ
แต่กระปิงปนได้
แต่ แม่นตระกูลเดียวกันกับเห็ดดิน
ดอกเขียวดอกตูม อุ้ย ปกขืนข้าหากใหม่ นี่มา หวานกับ ข้าม หวานขาขนไหม
อืม
ขั้น ข้าวหอม
ข้าวหอมครับ
ผีอีกดอกนึง
พุ่นพุ่นพุ่นอีกดอกนึงไปไป สวยสวย มีหัวน้ำค้างพี่น้อง นี่ก็งามครับพี่น้อง อุ้ยดำปือปือเลยพี่น้องเขากำตัวนี้
เขากำ เขากำเห่า
แม่น
ทางผุนเขาเอิ้นเฮ็ดผึ่งเตะทางอุบล
อุ้ย
ปาด
ว่าสิย่างกายเด้อพี่น้อง
น้ำมอมขมิ้น
ทำว่าเป็นตะกายครับอุ้ยอ่อนๆอยู่เลยขาวๆเลย
โอ้ยเสียดาย
ก้อยก้อย พอดีเฮ็ดคลิปก้อย อุ้ยเน้นๆเลยป๊าดโธ่
ไข่ใหญ่ๆตรงๆ
เหลืองเมาเหลืองเมาเมาอยู่
พูด นี่น่า
อุ้ยหลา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 ย
ปิดแค่ปิดแผ่น
เอาเลยเอาเลยดอกไม้ดอกนี้เอาเอา
โอ
อุ้้ย
ย เอาบ่ได้ อึอึของ
เออเออเอาเอา
อีพ่อ
เลือกเอาเลือกเอา
หันแตกบ่เอา ให้แตกบ่โอ้ย
อู้ อุ้ย
อีหยังเอา
น่ะ
กษัตริย์มาเจ้าอยากได้
เอา
ตามนี้
นี่แหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปก่อยให้พี่น้องได้รับชมกันครับพี่น้อง กินได้แท้ล้านเปอร์เซ็นต์ หอมคือเห็ดไข่แท้ เอาเก็บ
ขาวขาวเลย ขาว เอาให้
พูดไปไปนะ เพิ่นขึ้นเอาเผิงที่เนาะ
นางห่างนางหลาน นาง
บ่บ่บ่เป็นนางห่างกะขึ้นเอาเผิง
แม่น
โดนเติบ
เพิงหลวง คือเราเพิงหลวง
แม่นโดนเติบแล้วครับจนไม้ผุแล้วล่ะ
ปวกจิกดอกหนึ่ง
ปวกกิ๊กหรือว่าปวกแม่ไม้ มึงมึงมึงก่อนมึงก่อน
เออจิกแม่ไม้นั่นแหละ ขาขาด
เขากำครับดำปื้อปื้อ
บ่เห็นหงดอก
บ่เห็นหงอีหลี
อ่า
โอ้ยกำปื้อปื้อเลย
นี่ เปิดขาล่า
ขาลายเลือดพี่น้อง
ว้าว
ดอกสวยๆครับ
พี่
ไปเลยครับช่วงนี้ก็อุ้มอุ้มอุ้มอ้ำกันนะพี่น้อง
คือบ่ข่อยมีคนแม่มื้อนี้
บ่มีครับ
มีแต่หมู่เฮามีน้อยอยู่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
มีน้อย เอาเต็มที่โซนนี้ก็สิบคนละไป ปกติเป็นร้อย บ่ได้ดอกบ่ได้บ่ได้ เอาแตะขา สละเห็ด เห็นไหม
โอ้ย ถากหอย
หอยทาก
บ่ายถือตกใจ
พี่
นี่
นี่มองทางยางเลยล่ะนี่
อุ้ยเฮ็ดเพิ่งเรื่องเพิ่นก็เกิดนำเขา
นั่นอีกดอกหนึ่งถ้าถ้าสิเอาเห็ดผึ้งเหลืองหน่อย เออตัดออก
ถือว่าได้อยู่ถือว่าคุ้ม
แม่น
อืม คุ้มเลย
ใช่เดี๋ยวนะ ไปน้องน้ำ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 
คู่
อาจจะได้ดอกเดียว
บา
ดอกนั้นได้แต่ขา
ได้บ่บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
น้อย
ธรรมชาติรังสรรค์ไว้ครับพี่น้อง โพนปวก เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ หมันไผหมันมันครับ
มันคูนด้วย
ขาไล่ครับ
อ้วนอ้วน
ตุ๊ปุ๊อุ้ย ดอกนี้ดอกบานพี่น้อง
อืม
อืม
นั่นแหละมันเป็นหยังดอกแกงก็ต้องปาดคือเก่า
แม่น
พี่อีกดอกนึงเด้อ
มา
นี่ ดอกตูมเห็นบ่
ครับเห็นอยู่เห็นอยู่ นี่สวยๆครับ เขากำดอกนี้งามงามพี่น้อง
เขากำเตะ อุ้ย
นี่ยังอ่ะ
<laughs> ขาลาย
ขาลาย
มันตามมาโผล่ นึกว่าแต่เขากำ ขาลายอุ้ยนั่นใส่สันนี่
งามครับดอกนี้นี่แหละพอดีพอดีพี่น้อง
ปดีปดี
อุ้ยเห็ดอุปุอยู่ ป้าดดอกนี่ไหมพี่น้อง
อ่ะก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้องดีกว่ามาเสียเที่ยวอยู่
พอได้เก็บอยู่ครับ แมน
<laughs> เดินทางไกล
นั่นดอกหนึ่งพะนะพี่น้องผมก็ยืนเฝ้าเห็ดอยู่ไปน้ำไปเมืองน้ำสาวเจยครับ ไปเลยล่ะ บูป้าบูหยาไป
ตองเนาะต้นไอ้นอนน่ะ เขาเอิ้นต้นกลอีหยังกลโคกกับไอ้ ทางนอกบ้านน้องเกเขาเอิ้นต้น ไข่เต่า
ไข่เต่า
อืม นี่งาม
ลุย อืมอืม
บ่เอาตัวนั้นบ่แม่นพี่มาพี่
นะ ไปไป ดอกบานครับ
ดอกบานก็งามเด้อ
ดอกนี้งามครับสมบูรณ์แบบพี่น้อง ดอกบานพอดีเลย
มาพี่
อ่ะมีพอได้เก็บอยู่ดอกพี่น้องครับแต่ว่าต้องขยันยาง อุ้ย สุดยอด
จะเป็นอ้วนตุปูคือไอ้ขี้โพน
<laughs>
ไอ้ขี้โพนสวด
คือตุ๊กตาล้มลุกล่ะพี่น้อง
ผึ่งเหลือง พี่ นี่ เย็บเพิ่งหนาหอ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยายอาจเด้
อาหารนางน้ำก้น
ยายอาจย่างน้ำก้น บ่ทันได้เห็นให้เห็นกระตาดอกพี่น้องอุบไว้ก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆแป๊บนึง
คนละกะตากันยะ
แม่นปุ่นช็อตเด็ดน้ำยายอาจครับ เย็นๆครับพี่น้อง
ถือคนละตา
เก็บผักอีเลิศค่ะ อันผักอีเลิศบองนี้มีที่มาที่ไปเด้อค่ะพี่น้อง สมัยสงครามโลกครั้งที่สองมีประวัติศาสตร์เพิ่นบอกอยู่มันมีประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนี่
อืม
เออ
ปีสองหก
อัน ปีสองหกสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ป่านี่เป็นป่าอีเลิศหย่อนเพิ่นว่าเพิ่นเว้ามาและกะมีในรายการช่องช่องหนึ่งอยู่
อืม
เออรายการทีวีคือว่าเขมรเพิ่นอพยพมาอยู่บ่องนี้เพิ่นก็มาอยู่มากินบ่องนี้เพิ่นก็ปลูกไว้เพิ่นก็ปลูกกินนี่ผู้ใดมาส้นสายใหญ่นี่หม่องนี้ต้องมีคนเก็บ
แล้วเพิ่นก็ปลูกไว้ มันนี่เวลาผ่าน เวลาผ่านไปหลายสิบปีมันนี่พี่น้อง
ออกแม่แพร่พันธุ์เป็นเวิ้ง
ออกแม่แผ่พันธุ์เป็นเวิ้งไงหลายๆท่านมาโซนนี้ของบ้านจรัสก็สิรู้ดีครับพี่น้อง
นี่
ผักนางเลิศผักอีเลิศหรือใบชะพลู
แมน
ล้วนๆครับ
เขมรเพิ่นอพยพมาบ่องนี้เพิ่นมา อันนี้เพิ่นมาเอิ้น
ตั้งปักหลักถิ่นฐานอยู่นี่มันเถอะ
แมนแล้วก็ปลูกไว้กิน
อืม
ที่นี่ก็เกิดหลาย
อ่ะโอเค พูดพี่น้องอุ้ยเอาไปปลูกน้ำครับเอาไปกินน้ำละหอมหวนๆเลยพี่น้องย่างเข้ามานี่
แม่นเอาไปห่อเมียงมดแดงเนาะคือสิแซ่บแหม
แม่นครับห่อเมียงใส่น่องงัวออมใส่น่องงัวออมใส่เนื้อกินกับ แหนมเนืองแหนมคุก อุ้ยได้หลายอย่างครับใบชะพูนี่เอาไปแกงใส่บักหอยกระแซบ
ใส่ต้นบักนัด
โอ้ย
บักนัดนี่
อยู่เงาต้นบักนัดเลยพี่น้อง เพิ่งตองครับ
ส่วนโคกงัวเขาเอา บักนัดมาปลูกไว้
แม่น
ปลูกถิ่มๆทุ่มๆ
ปลาบักนัดก็เต็มอยู่ครับ
ไป
มา
สำหรับคลิปนี้พ่อ
พอแล้วครับพี่น้อง
เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อหมานอยู่ ลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าถือว่าหมานอยู่สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องพอกันไม่คลิปหน้าครับ
รอลุ้นว่าจะไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่เนาะ
ครับกับรอรุ่นอีกว่าสิได้มีเฮ็ดอิหยังอีกบ่จังสินะสวัสดีครับ